CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบ ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับพี่น้อง eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจันตองอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ10 แผนแท็กติก Out Wide ที่ยืนสวย แนะนำให้ใช้และก็คนใช้เยอะครับณเวลาที่ผมอัดคลิปดูตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 11 มีนาคม 2568 นะครับ ก็จะมารวบรวมแผนแท็กติก Out Wide นะครับ ซึ่งเป็นแท็กติกหลัก ที่เน้นเปิดโหม่ง gaming นะครับมาฝากพวกเราในวันนี้ คลิปนี้ขอสัก 100 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes Mobile ด้วยนะครับ หรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่อง Pes Mobile by จารย์ต้อง สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ช่อง Pes Mobile by จารย์ต้องมีเพจให้พวกเราติดตามแล้วนะครับฝากติดตามเพจหน่อยนะครับโอเคครับไปดูนะครับแผนยอดฮิตที่เป็นเทคนิคหลักเป็น Out Wide นะครับแบบไม่ต้องแต่งแผนพี่น้อง หลายคนขอเข้ามานะครับมาดูแผนแรกเลยตัวนี้แผน meta เลยนะครับซึ่งเป็นทีมใหม่ที่มีแผนนี้ด้วยเทคนิคหลักเป็น Out Wide รหัสแผน 130กูที่ตสโมสรเบททีมซิติ้ง ไปที่ไปทีมครับ โอเคครับหนึ่งตัวแรกเลือกที่ทวีปยุโรปทีนี้ครับให้พวกเราเลือกที่ลีกฮอลแลนด์ครับกดเข้าไป แล้วตามหานะครับพี่น้องสโมสรนี้นะครับสโมสรที่ 10รหัสแผน 130 กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation 4132 นะครับ ถ้าใครเล่นแท็กติก Out Wide แนะนำทีมนี้เลยนะครับ แผนนี้หลายคนชอบใช้กันมาก ๆ เลยรหัสแผน 130 ครับพี่น้องมาดูแผนรูปต้นคริสต์มาสกันบ้างครับแท็กติก Out Wide นะครับรหัสแผน 228ไปที่ตสโมสร เบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับสองตัวแรกเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกา แล้วก็ให้พวกเราตามหาลีกบราซิลครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรที่ 8 ครับสโมสรวัตโกดิกามาครับรหัสแผน 228 กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation 4-3-2-1 ครับแท็กติกหลักของทีมนี้ก็คือเป็น Out Wide นะครับรหัสแผน 228 ครับพี่น้อง โอเคครับ ไปดูหน้า 3 กันบ้างครับ ที่เป็นปีกสูงสองข้าง ซึ่งเหมาะมากนะครับสำหรับ สายริมเส้นนะครับพี่น้องเทคนิค Out Wide รหัสแผน 3-4-2 ไปที่ตสโมสร เบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับ3ตัวแรกเลือกที่ North and Central America แล้วก็ตามหา National ครับ แล้วก็เลือกที่ทีมชาติอเมริการหัสแผน 3-4-2 กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ตัวนี้ก็จะเป็น formation 4-3-3 ครับปีกทางแผนนี้บอกเลยสุดจัดแน่นอนครับ เปิดโหม่ง gaming ถูกใจสิ่งนี้ครับเทคนิคเอาไว้รหัสแผน 3-4-2 ทีมชาติอเมริกาครับ ไปดูหลัง 3 หน้า 3 กันบ้างครับ ซึ่งก็เป็นหน้าต่ำหุบเข้ามา 2 ตัวพี่น้อง เทคนิคเอาไว้จะจ๋าเลยรหัสแผน 5-1-2 กูที่ทัศมุสร best team setting ไปที่ best team ครับ โอเคครับ5ตัวแรกเลือกที่ทวีปแอฟริกา แล้วก็เลือกที่ National ครับ แล้วพวกเราเลือกที่ทีมชาติแอลจีเรียรหัสแผน 5-1-2 กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation 3-4-3 นะครับ หน้า 3 นะครับ หลัง 3 ซึ่งก็เป็นหน้า 3 ที่เป็นหน้าต่ำ2ตัวนะครับ แล้วก็หน้าเป้า CF 1 ตัวเทคนิคเอาไว้รหัสแผน 5-1-2 ทีมชาติแอลจีเรียครับ ไปดูแผนนี้ครับนี่แผนนี้เป็น รู้สึกว่ามัน bug นะโอเคนะครับ ในแอปก็จะเป็นแบบหนึ่งแล้วก็ ในตัวเกมก็จะเป็นแบบหนึ่งนะครับ ตรงนี้ formation ที่หลายคนชอบเล่นกันมากๆเลย เทคนิคเอาไว้นะครับรหัสแผน 481ไปที่ทัศโมสร best team setting ไปที่เป็นทีมครับ โอเคครับสี่ตัวแรกเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย แล้วก็ตามหา National ครับ แล้วก็เลือกที่ ทีมชาติอุซเบกิสถานกับรหัสแผน 481 กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ตรงนี้ก็จะเป็น formation 5 1 3 1 นะครับ หลัง 5 กลางรับ1 center field 1นะครับ ปีก 2 ข้าง หน้าเดียวนะครับ เทคนิคเอาไว้รหัสแผน 481 ทีมชาติอุซเบกิสถานครับ ไปดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าคู่หน้าต่ำตัวแผนเปิดโหม่ง gaming เลยนะครับ แผนนี้หลายคนชอบใช้ปีกต่ำสองข้างหลัง 4 เทคนิคหลักเป็นเอาไว้รหัสแผน 484 กูที่ทัศโมสร best team setting ไปที่เป็นทีมครับ โอเคครับ สี่ตัวแรกเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหาครับพี่น้อง National แล้วก็เลือกที่ทีมชาติเกาหลีใต้ครับรหัสแผน 484 กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ตรงนี้ก็จะเป็น formation 4 4 2 ครับ หลัง 4 หน้าคู่ ซึ่งก็เป็นหน้าต่ำหนึ่งตัว ปีก 2 ข้างนะครับพี่น้อง โอเคครับเทคนิคหลักเป็นเอาไว้รหัสแผน 484 ทีมชาติเกาหลีใต้ครับ ไปดูแผนนี้ครับกลางรับ 2 ตัวหน้า 3 แล้วก็จะมีปีกต่ำด้วย แล้วก็มีปีกสูงด้วยนะครับเทคนิคเอาไว้แล้วก็quick counter รหัสแผน 482อยู่ที่ทัศโมสร best team setting ไปที่เป็นทีมครับ โอเคครับ4ตัวแรกเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ทีนี้ให้พวกเราตามหา National แล้วก็เลือกที่ทีมชาติไชน่าครับรหัสแผน 482 กด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation 3-2-2-3 นะครับเป็นหน้า 3 กลางรับ 2 ตัวนะครับหลัง 3 พี่น้องเทคนิคเอาไว้แล้วก็ quick counter ลาดแผน 482 ทีมชาติจีนครับไปดูหน้า 3 นะครับพี่น้องเทคนิคเอาไว้จะจ๋าเลยพี่น้องเกียร์นะครับเหมาะมากนะครับสำหรับเปิดมง gaming ลาดแผน 1 17 34ไปที่ตสโมสรไป team setting ไปที่ไปทีมครับ โอเคครับหนึ่งตัวแรกเลือกที่ทวีปยุโรปทีนี้ครับเลือกที่ National ครับ ตามหาครับพี่น้องทีมชาตินี้นะครับ หาครับ ทีมชาติที่ 34อาเซอร์ไบจานลาแผน 1 17 34 กด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-2-1-3 ครับหน้า 3 ทางออกมาแล้วก็กลาง center field ทางออกมาด้วยนะครับแนะนำให้มีกลางรับ 1 ตัวสุดจัดแน่นอนเทคนิคเอาไว้ครับลาแผน 1 17 34 ทีมนี้บอกเลยหลายคนชอบใช้นะครับทีมชาติอาเซอร์ไบจานครับไปดูหน้าคู่นะครับ จะยืนคล้ายๆกับทีมชาติเกาหลีใต้แต่ตำแหน่งหน้าต่ำหรือหน้าตัวหลอกนะครับจะอยู่ทางด้านซ้ายเทคนิคเอาไว้ครับลาแผน 277คือที่ตาสโมสร ไป team setting ไปที่ไปทีมครับ โอเคครับ2ตัวแรกที่ทวีปเซาท์อเมริกา ทีนี้ตามหา National ครับ แล้วก็เลือกที่ทีมชาติปารากวัยลาแผน 227 กด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ตัวนี้ก็จะเป็น formation 4-4-2 นะครับหน้าคู่ซึ่งก็เป็นหน้าต่ำทางด้านซ้ายหลัง4 center field คู่ครับเทคนิคเอาไว้ละแผน 277 ทีมชาติปารากวัยครับไปดู 4213 อีกตัวนึงครับตัวนี้หน้า 3 ปีกสูงแล้วก็กลางรับ 1 ตัว center field 1 ตัวหลายคนชอบใช้กันมากเลยนะครับเทคนิคเอาไว้แล้วก็ quick counter ลาดแผน 1 17 17 กูที่ทัศโมสรไป team setting ไปที่ไปทีมครับ โอเคครับหนึ่งตัวแรกเลือกที่ทวีปยุโรปทีนี้ครับตามหา National แล้วก็เลือกที่ทีมชาติยูเครนลาดแผน 1 17 17 กด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเปลี่ยน formation 4-2-1-3 ครับหลัง 4 หน้า 3 การรับ1 center field 1นะครับเทคนิคเอาไว้แล้วก็ quick counter ลาดแผน 1 17 17 ทีมชาติยูเครนครับไปดูการลุก 2 ตัวนะครับนี่การลุกแบบไม่ต้องปรับด้วยเป็นแผนหนึ่งที่เปิดมง gaming ดีเลยนะครับแนะนำให้ใช้เลยเทคนิคหลักเป็นเอาไว้ละแผน 18 11กูที่ตัสโมสรแบท team setting ไปที่ไปทีมครับ โอเคครับสีตัวแรกเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ทีนี้ให้พวกเราตามหา national แล้วก็เลือกที่ทีมชาติอินเดียละแผน 18 11 กดดันฝ่าย back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป เป็น formation 4-1 4-1 นะครับหลัง 4 กลางรุก 2 ตัวหน้าเดียวกลางรุก 2 ตัวนี้ไม่ต้องปรับด้วยนะครับ ปีกทางออกมานะครับซึ่งเป็นปีกต่ำสองข้างพี่น้องแล้วก็เปิดโหมด gaming โคตรมันครับเทคนิคเอาไว้และแผน 18 11 ทีมชาติอินเดียครับไปดูกลางรับ 1 ตัว center field 1ตัวหลัง 4 หน้าเดียวนะครับเทคนิคเอาไว้และแผน 5-1-3 กูที่ทัศมุสอนเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับ5ตัวแรกเลือกที่ทวีปแอฟริกาแล้วก็ตามหา national แล้วก็เลือกที่ทีมชาติโมร็อกโกละแผน 5-1-3 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-2-3-1 ครับการรับ 1 ตัว center field 1ตัวนะครับแบบไม่ต้องปรับด้วยเทคนิคหลักเป็นเอาไวลาดแผน 5-1-3 ทีมชาติโมร็อกโกนะครับมาดูแผนนี้ครับนี่แผนนี้หลายคนชอบใช้นะครับ 4-1 4-1 นะครับแต่ปีกจะยืนสูงเทคนิคเอาไว้แล้วก็ quick counter ลาดแผน 18-27 กูที่ทัศมุสอนไปทีมสติง ไปที่เบติมครับ โอเคครับสีตัวแรกเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหาครับ national แล้วก็เลือกที่ทีมชาติตรงนี้นะครับตามหาทีมชาติ สิงคโปร์ครับลาดแผน 18-27 กดดันไป back กลับไปดูการยิงของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-1 4-1 ครับแผนนี้ก็หลายคนชอบใช้นะครับถ้าใคร ใช้เทคนิคหลักเป็นเอาไว้แนะนำทีมนี้ครับลาดแผน 18-27 ทีมชาติสิงคโปร์ครับไปดู 4-2-3-1 ที่ปีกต่ำหุบเข้ามานะครับตัวนี้ก็เป็นแผนใหม่เหมือนกันที่เข้ามาในสัปดาห์นี้เทคนิคเอาไว้ลาดแผน 5-1-18 กลุ่มที่ตัดสโมสร เบททีมเซตติ้ง ไปที่เบททีมครับ โอเคครับมาตัวแรกเลือกที่ทวีปแอฟริกาตามหา national แล้วก็เลือกที่ทีมชาตินี้นะครับซิมบับเวครับลาดแผน 51-18 กดดันฝ่าย back กลับไปดูการยืดของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 4-2-3-1 นะครับการรับ 2 ตัวปีกจะหุบเข้ามานะครับแล้วก็จะเป็นหน้าต่ำ หน้าเป้า 1 ตัวนะครับเทคนิคเอาไว้ลาดแผน 51-18 ทีมชาติซิมบับเวครับมาดูสีสันกันบ้างครับเทคนิคเอาไว้นะครับตัวนี้ก็เอาไว้แล้วก็ long ball ครับลาดแผน 276กูที่ทัศมุสอนเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับ2ตัวแรกเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาตามหาครับ national แล้วก็เลือกที่ทีมชาติโบลิเวียละแผน 276 กดดันฝ่าย back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-3-3 นะครับ center field 1ตัวแล้วก็ปีกสูง2ข้างเทคนิคเอาไว้แล้วก็ long ball หลักแผน 276 ทีมชาติโบลิเวียครับไปดูการรับ1ตัว center field 1ตัวแต่จะสลับฝั่งนะครับก็จะคล้ายๆแผนก่อนหน้านี้เทคนิคเอาไว้จะจ้าเลยล่ะแผน 479กูที่ทัศโมสร เบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับสี่ตัวแรกแล้วที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหาครับAFC แชมเปี้ยนลีกถูกครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรเซปฮาน SC ละแผน 479 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation 4231 ครับ การรับ 1 ตัว center field 1ตัวครับ เทคนิคหลักเป็น Out Wide และแผน 479 สโมสรเซปฮาน SC ครับ ไปดูแผนที่โคจะเป็นโนหนึ่งของผมเลยนะครับก็เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็หลายคนชอบใช้ก็คือ 4123 ครับส่วนตอนนี้อยู่ทีมนี้พี่น้อง เทคนิคหลักเป็น Out Wide และแผน 18 26กูที่ตสโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับสีตัวแรกแล้วที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหาครับเนชั่นแนล แล้วก็เลือกที่ทีมชาติตัวนี้นะครับมาเลเซียละแผน 18 26 กดดันฝ่าย back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 4213 แต่ถ้าอยากได้ 4123 ก็เปลี่ยนจากตำแหน่ง center field เป็น attacking midfielder ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น formation 4123 นะครับ ซึ่งก็เป็นแผนหลักของผมเลยนะครับโอเคครับเทคนิคหลักเป็น Out Wide และแผน 18 26 ทีมชาติมาเลเซียครับพี่น้อง โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ 10 แผนเทคนิคเอาไว้ที่คนนิยมเล่นประจำสัปดาห์นี้นะครับแผนก็จะอัปเดตทุกๆ สัปดาห์นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตทุกๆ สัปดาห์ให้นะครับขอเข้ามาก็แล้วกันนะครับอยากได้แผนไหนเพิ่มเติม การยืนแบบไหนเพิ่มเติมนะครับหรืออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม eFootball Mobile เพิ่มเติมที่เราสงสัยกันอยู่นะครับก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบ่ายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ